ตื่นแล้วล่ะคะ เอ้ยตื่นแล้วเหรอคะนอนสบายเปล่า จ๊ะเอ๋นอนสบายไหมเอ่ยคนเก่งนอนหลับทั้งวันเลย ลมมันเย็นใช่ไหมลูก ลมมันเย็นใช่ไหมคะ เอ้ยนอนหมดวันเลยเอ้ย โอ้ยังเมาขี้ตาอยู่ใช่ไหม ยังเมาขี้ตาอยู่ใช่ไหมเอ๊ะ <laughs> จ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ได้ยินเสียงย่าไหม ได้ยินเสียงย่าไหม ได้ยินเสียงย่าไหมเอ่ย เออ ตื่นมาพ่นน้ำลาย อะตื่นมาพ่นน้ำลายได้แล้ว แปลงผักคะน้าของเรา ดูซิว่าจะได้กินไหม ยังไม่เคยปลูกอะไรสำเร็จสักอย่าง นอกจากขึ้นเอง และมันรอดชีวิต นี่มีคะน้าอยู่ครึ่งแปลงอีกครึ่งแปลงเพิ่งจะลง กวางตุ้ง อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง จะได้กินเปล่าไม่รู้ กะเพราก็เริ่มตายหมดแล้ว เดี๋ยวหน้าฝนก็คงจะ ขึ้นมาใหม่อีกเหมือนเดิม มะละกอเราสุกเต็มต้นเลย ไปขุดเอาต้นเศรษฐีวิลสัน เอามาปลูกลงในกระถางเพราะว่าต้นที่ไปแยกออกมาเหมือนเขาจะแตกหน่อออกมา แตกออกมาได้สองต้นก็เลยแยกเอามาลงกระถาง
ต้นนี้เหรอ
ใช่ มัดได้เอาขี้ดินเหนียวอ่ะมัดได้กับถุงยางแล้วก็ใส่น้ำมันไว้นะ มัดไว้ ว่าตาย
ให้มันงามเหมือนคนปลูกเด้อ ให้มันงามเหมือนคนปลูกเด้อ
ตกเย็นเราก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน หาของมาทำกินกัน สั่งหอยแมลงภู่เข้ามา 10 กิโล เขาขาย 3 โล 100 สั่งมา 10 โล เอามานึ่งบ้าง ย่างมั่ง กินด้วยกัน ไม่เหลือนะ 10 โลนี่ไม่เหลือ หมด
โทรศัพท์นี่น้ำลายไหล ตะโกเบาเท่า พี่น้องครับ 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 กินแต่อย่าง ผมอยากกินพี่น้อง จบแล้ว ได้หนึ่ง EP
ไม่ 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 ดูเขา ดูเขา
ถ่ายคลิป
พูดได้แต่เฮ็ดกับมีเองเนาะ เอาแม่ เอาแม่พี่น้องก็มันสิแตกมันก็มัน
พูดไม่ออกเลย ต้นเงียบเลยอะ
ผมไม่รู้เลย คนที่หัวเราะนั่นแหละ ผมหันไปเลย
ไม่รู้เจ้าก็หัวเฮ็ดหยัง อันแอบเบิ่งเขาบ่เป็น ทีหลังนั่งกินเยี่ยมกันสองคนเด็กน่าจะมาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ คุณสุดท้ายแล้วก็ยังไง
เงียบกิ๊บ เอา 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 ไปถ่ายแล้ว เอาเลย เต็มที่ เอาเม็ดด้วย หรืออะไร หรือยังไง
แม่น แม่น เมื่อเราค่อยตำอย่าง กล้วย ห้องเมียงนี่ก่อน
ใส่หมดเลยน่ะ
แม่น
ปลา ไอ้นี่ก็ร้อน พริกกับเผ็ด
โอ้ เอาก็ได้
มันต้องให้อย่างนี้เหรอ
แม่น มันแซ่บ
เออ เอา เอา เอา
ลองเบิ่ง
ปลาร้าหลายปีแล้วกินได้อยู่ปะ
ก็ 10 ปีพอยังกินเนาะ
มันไปนานอยู่ในตู้เย็นนะ มันไม่ได้นานอยู่ข้างนอกนะ
บอกคันหนัก
แล้วทำไงถึงจะหายคัน
ล้างแล้ว โอ้ย มันแดงมาก มันต้องหยอดน้ำตาลพร้อม น้ำตาลบ่ต้องใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลอันนี้
นี่ตั้งแต่วันนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราเลย ก็ได้ น้ำลายแตก
โอ้ยเนาะยืนคือน้ำลายอยู่ ไอ้รสชาติของลูกยอนี่มันก็คือแค่เผ็ดอย่างเดียวเหรอมันเปรี้ยวด้วยไหม
บ่
เนาะ
เขาจะเอาตำแต่บักขาม
อืม โอ้ กินกับยอดกระถินได้ไหม
อืม
ไม่เข้าเหรอ
บักยอมบักยุ่ม มีแห้งบ่ได้กินสด
อืม
ใส่ยังแน่แล้วล่ะเฮ้
น้ำตาลแล้ว
ครบแล้วเด้อเนาะ
ชูรสใส่ตั้งแต่ที่แรกแล้วใช่ไหม
แม่บ่ใส่อีก หัวหัวหัว
โอ้ยน้ำลายไหล
ไม่เคยกินเลยต้องลองชิม
อืม
ก็เหมือนตำไอ้นั่นแหละตำเมี่ยงเลย
ครั้งแรก
ที่เป็นตำบักอันนั้นนะตำเครื่องนะ
อืม
เฮ็ด
สีสวยไหมจ๊ะ
สวยจ้ะ
หวานแหวว
สวยคือคนซื้อมากนะจ๊ะ
เออ น้องพูดถูกแล้ว ทำไมอันนี้เป็นเงี้ย สีบูดเหรอ
อ๋อมันปิดฝามันแน่น
ปิดฝาไม่แน่น เอ้า ตายแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วนั่นเราจะกะยังไง
ไม่จะเป็น
หนืดไม่หนืดแค่นั้นน่ะเหรอแล้วยังไง ไม่จำเป็นอะไรวะ
เขากับเบิ่งอยู่ในมือเขาปั่นอยู่ดี เขาก็กะเอาตัวว่ามันได้บ่หนืดบ่หนืด
ดูความหนืดของมันหรือยังไง
แม่น ทำเป็นน้ำมาสิ
อันนี้เขาใส่เพื่อกระจายความหนืด
ใช่
ใช่ไหม
แม่นแม่นจ้ะเก็ตจ้ะใช่แล้วจ้ะ
<laughs> คนไม่รู้นี่หว่า
เนียนแล้วจ้ะเนียนแล้ว ลองก่อนก็เลย ลองมันกันเด้อ ไม่ได้ก็จะกระเทียมไม่ก็ได้ กันย่านมันติดนะ
เอา ถ้ามันจางมาก เดี๋ยวมันทาไม่ติดไง พื้นมันเป็นสีดำเนาะ สีมันก็จะไม่ขึ้นนะ
สองสามรอบก็ได้เด้อล่ะ
พี่ทาอะไรสองสามรอบ ก็ทาสองรอบพอแล้ว จบ
เนี่ย เออ เอาแบบเหนือก็ได้น้อยนึง ก็ได้เด้ มันแล้วแต่คนทำนะจ๊ะ
ไม่รู้อะ เหรอ เอาลอง ลอง ลอง ลอง
ตามท่าอู้น้ำตาล
เหี้ย
เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้
โอ้ อันนี้สีเหลืองจากการย่างหรือเหลืองแดดเนี่ย
เหลืองย่างจี เหลืองย่างจี
ของกินแล้วเพียบ ถ้าไม่อิ่มก็มะละกอนะ ตั้งสามลูกนั่น กินเข้าไป อีที่นั่นนะแย่งกันดีนัก
แม่ อันไข่นกผู้เป็นอาบน้ำ หอมห่วยๆ เขาลาก็อยากแล้ว กันเห็นกินหยังแน่นั่น
เพิ่งส่งเพจอาหารเกาหลีไปให้เพื่อนเมื่อวานเองอะ ว่าหายโควิดไปกินกัน ขอที่
ยัง เออ อย่าเผลอเด้อ ใครเผลอโดน
ไปบ่อยเขาเตรียมตั้งเตรียมตัวไว้ค่ะ
มันเหี่ยวแล้วเนาะ
หนูว่าอร่อยดีนะ
มันไม่สดอ่ะ มันต้องแบบใหม่ๆ อ่ะ ไม่ใช่ มันต้องแบบมันยังแบบใหม่ๆ อยู่นะ
อะไรใหม่
ๆ ใหม่ๆ มันก็สิน้ำเยิ้มหน่อยหนึ่งสิ
ผสมสีเสร็จแล้วก็ละเลงเลย ดีได้น้องมาช่วย เลยได้หลายวงหน่อย ทาไปก็นอนไป ทาไปนอนไป <laughs> ปวดหลัง โอ้ย ภูมิแพ้กำเริบเหมือนเดิมทุกวัน เน้นสีสัน เขียวชมพูหวานแหวว ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำอะไรบ้าง ถ้าทำเก้าอี้ได้จะทำเก้าอี้ แต่ถ้าทำเก้าอี้ไม่ได้ ก็จะเอาไว้เป็นกระถางต้นไม้ นี่หรูใช่ กระถางต้นไม้ ลงทุนน่าดู โอ้ย คัดจมูก มาดู ผักชี โคตรภูมิใจอะ <laughs> แต่มันจะโตกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้ ผักชีขึ้นเยอะเลย ซื้อมาซองหนึ่งแล้วก็หว่านหว่านเอา อันนี้ยังไม่ได้ทา ทาไม่ไหว ปวดหลัง นี่ดาวเรือง ดาวเรือง ดาวเรืองของเรา เดี๋ยวรอให้โตกว่านี้หน่อยย้ายลงดิน เนี่ยลงแถวๆนี้แหละ ลงมันแถวๆเนี้ยใกล้ๆ ขี้วัวตึม <laughs> ยังไม่รู้จะไปทำอะไรเลย นี่ปลูกให้มันอยู่ใกล้ๆกับที่พักของเราที่พักว่ะ โต๊ะกินข้าว นั่งพักผ่อนหย่อนใจ อันนี้ซากของเมื่อวาน <laughs> ปาร์ตี้ ปาร์ตี้นิดหน่อย แน่แน่ <laughs> กินกาแฟก่อน เช้าตื่นมาต้องกาแฟก่อน วันนี้ยังไม่รู้จะทำอะไรต่อหากิจกรรมอะไรทำอีกไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนี้วันหยุดดีหน่อย มันไม่เสียงดังไม่พลุกพล่าน อยากจะไปถากหญ้าเตรียมที่ปลูกดาวเรืองแต่ว่าเจ็บหลัง ทำไม่ไหว กลัวไปฝืนทำแล้วเดี๋ยวนอนพิการ <laughs> ติดเตียง <laughs> กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเพราะปลูกดาวเรือง <laughs> เดี๋ยวขอตัวกินกาแฟก่อน เดี๋ยวจะไปดูแปลงผัก